สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้อยู่กับเกม SMASH Legends กันนะครับโดยในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงตัวละครน้องไบอากันนะครับโดย patch ล่าสุดนะครับผมน้องไบอาโดน adjust มาค่อนข้างจะหลายอย่างอยู่หน่อยๆนะครับผมจริงๆไม่หลายอย่างหรอกเนาะมี2อย่างนะแต่ค่อนข้างเยอะนะครับผมขอแจ้งนิดนึงนะครับผมคือตอนนี้คอผมอะหายเจ็บแล้วนะผมแต่ก็ยังมีอาการเป็นหวัดอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเสียงอาจจะแปลกไปบ้างหรือไม่แปลกยังไงก็ไม่รู้นะผมอาจจะรอขึ้นนะฮะทั้งเสียงเนาะ
I don't
เห็นเขาว่าคนเป็นหวัดเสียงจะหล่อขึ้นนะครับเป็นการเก๊กหล่อนิดนึง <laughs> มาผมขออนุญาตอธิบายทีเดียวแล้วก็โชว์ให้ดูทีเดียวเลยแล้วกันสำหรับไบอานะฮะอย่างแรกเลยที่ได้รับการปรับนั่นก็คือเรื่อง skill นะครับ cooldown ลดลงนะจาก 6.5 วิเหลือ 5.5 วินะครับผมแล้วก็ base knockback มันลดลงนะฮะหรือคือ skill ของไบอาเนี่ย base knockback ของมันจะลดลงนิดนึงนะครับผมประวัตินี้นะครับแล้วก็ cooldown ลดลงนะผมจาก 6.5 หรือ 5.5 นะฮะ ต่อมาเรื่อง ulti นะผมค่อนข้างเยอะนะ ผมขอพูดรวมๆเลยนะผมอย่างแรกเลยคือความเสียหายทักษะเนี่ยที่ทำใส่ศัตรูที่ติด nightmare นะผมจากตอนแรก 1,000 เหลือ 900 นะฮะ แล้วก็อย่างที่2นะผมเอฟเฟกนะผมการผลักกลับหรือว่าการ knockback เนี่ยมันปรับเปลี่ยนนะผมอย่างแรกเลยก็คือ knockback เพิ่มขึ้นถ้าศัตรูเลือดน้อย knockback จะลดลงถ้าศัตรูเลือดเยอะนั่นเองนะฮะมันปรับเปลี่ยนการ knockback นั่นเองนะครับผมเป็น knockback จากการที่เราตีใส่คนที่ติดฝันร้ายนะฮะเดิมทีเนี่ยมันจะ knockback เยอะมากๆใช่ไหมถ้าศัตรูติดฝันร้ายแล้วเราไปกด skill ใส่นะผมจะ knockback เยอะนะฮะแต่ตอนนี้มันก็ปรับมาแล้วนะผมก็มันปรับให้มาสมดุลแล้วมั้งถ้าเลือดเยอะก็ knockback น้อย เลือดน้อยก็ knockback เยอะนะครับผมประมาณนี้ อย่างต่อมานะผม gauge charge ultimate ลดลง 20% นะผมวันนี้ค่อนข้างดีนะฮะแต่นะผมมันจะไปลดอย่างอื่นเอานะผมที่ผมจะพูดไปเนี่ยต่อไปนี้เนาะอย่างแรกเลยคือ damage นะผมลดลงนะจาก500หรือ400หน่วยนะสำหรับท่า ultimate นะครับต่อมานะผม active duration หรือว่าเวลาในการคงอยู่ของท่า ultimate อะจาก 1.5 วิเหลือ1วิเท่านั้นนะผมก็คือไม่ได้ มันหายไป 0.5 วินั่นเองนะฮะต่อมานะผม damage ที่ได้รับลดลงนะผมจาก 40% เหลือเพียง 20% เท่านั้นนะผมปกติเวลาใช้ ulti เนี่ยมันจะมีเกราะที่กัน damage 40% นะผมตอนนี้ก็เหลือแค่ 20% นะฮะแล้วก็ Recovery หลังใช้งานลดลงนะครับผมโดยรวมแล้วนะผมขอสรุปสั้นๆเลยแล้วกันนะผมว่าคือไบอาเนี่ย ulti มันอ่ะมันเขาจะพยายามไม่ให้ใช้เพื่อยื้อต่อไปแล้วนะผมก็คือ มันเน้นใช้ถี่แทนนะฮะ <laughs> คือเกณฑ์ ulti ที่ต้องการนะมันหายไปตั้ง 20% นะผมว่าคือใช้ได้บ่อยขึ้นมากๆนะฮะมันใช้ได้ถี่ขึ้นมากๆแลกกับว่ามันไม่สามารถใช้เพื่อยื้อได้อีกแล้วนะครับผม มันจริงๆมันใช้เพื่อยื้อได้นั่นแหละแต่แค่ประสิทธิภาพมันจะลดลงนะฮะเนื่องจากว่า damage ที่ลดลงไปเนี่ยจาก 40 หรือ 20 เลยนะครับเดิมที combo ที่ผมจะใส่แต่มันจะลด damage หลังจากใช้ท่า ulti จะได้ถึง 70% นะฮะก็จะเหลืออยู่แค่ 30% เท่านั้นนะผมเอ้ยไม่ใช่ดิ 40% เท่านั้นนะครับเอ๊ะ <laughs> คำนวณยังไงนะผมมันเหลือ 50% นะฮะ50% นะ30บวก20นะครับผม เหลือ 50% เท่านั้นนะผมก็ damage หายไปแค่ครึ่งหนึ่งนะครับก็อาจจะใช้แทงได้ไม่ค่อยดีนะผมเท่าเดิมเนาะแต่สามารถใช้ได้บ่อยขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับการปรับครั้งนี้นะครับผมที่จริงเนี่ย patch ต่อไปนะผมที่จะเข้าในวันอังคารที่จะถึงนี้นะผมในวันที่3 ธันวาเนาะมันจะปรับเรื่องการกระโดดตีมาอีกนะแต่ผมขออนุญาตยังไม่พูดถึงแล้วกันนะผมวันนี้เนาะ เพราะว่ามันเหมือนจะเป็นการเพิ่มการเล่นสายใหม่หรือการเล่นรูปแบบใหม่ของไปอานะฮะแต่ขออนุญาตยังไม่พูดถึงนะผมเก็บไว้ทำคลิปต่อไปนะฮะ <laughs> เรามาทำคลิปวันนี้ก่อนนะผมจริงๆคลิปนี้ต้องลงวันอังคารเอ้ยไม่ใช่วันพฤหัสนะผมแต่คอผมแตกไม่ได้อัดนะฮะก็เลยมาอัดวันอื่นนะครับหมาในเมื่อไปอาของเรามันเปลี่ยนแนวทางการใช้ท่า ulti นะผมแล้วก็เปลี่ยนเรื่อง knockback ไปนะผมเราจะใส่ combo อะไรไปได้นะผมบอกเลยว่ามันก็ไม่ต่างจากเดิมเยอะนะผมก็ใส่เป็น combo เดิมนี่แหละนะครับนี่นะผมก็จะเป็น combo ปล่อยตดนะแล้วก็ combo นี้นะผมเสริมพลังในการใช้ skill นะผมก็คือ skill ตัวแดงเมื่อเราใช้ ulti นะฮะเราก็จะตัวแดงได้บ่อยขึ้นนั่นเองนะผมด้วยการ buff ครั้งนี้นะฮะจะว่าเป็นการ buff หรืออะไรดีมันเป็นการ adjust นะผมมันเป็นการปรับเปลี่ยนเนาะ knockback เพิ่มขึ้นเหมือนเดิมนะผมแล้วก็กีอัสเหมือนเดิมเอาไปยื้อนะผมถึงมันจะประสิทธิภาพจะลดลงนะผมแต่ก็ยื้อได้ก็ดีนะครับเด้งเลือดเหมือนเดิมนะฮะหรือจะไปใส่อันนี้ก็ได้นะจินตุคุมนะผมทำให้เราได้ ulti ได้ไวยิ่งขึ้นนะครับตัว enchant ผมจะใส่มาเป็น enchant ม่วงนะผมเนื่องจากว่า enchant แดงนี่ไม่น่าจะ work แล้วนะตอนนี้นะใส่ม่วงไปเขาถ้าเขาโดน damage เยอะขึ้นเขาน่าจะ knockback ได้เยอะขึ้นนะครับ ต่อไปนะผมใส่เป็นโล่เหมือนเดิมนะผมใส่ enchant ป้องกันนะผมแล้วก็ spell ผมจะใส่เป็น spell ฉับไวหรือ swift นั่นเองนะฮะไม่ได้ใส่เลือดแล้วนะผมเลือดเขาโดน nerf มาเนาะ <laughs> จริงๆอ่ะไปใส่นี่ก็ได้นะแบบปกป้องนะฮะแต่ผมเน้นเข้าวงไวนะผมก็เลยใส่จับไวไปนะครับโอเคไปกดไปในยืดแดดหมาเจอคนด้วยนะผมโอเครอบนี้ไม่ต้องอัดหลายรอบเนาะ มาผมจะโชว์แค่ว่ามันใช้ ulti ได้บ่อยแค่ไหนก็พอนะทุกคนนะไม่น่าชนะหรอก <laughs> ผมไม่ได้เล่นเกมนี้มาเป็นอาทิตย์เลยเว้ยทุกคนเพิ่งมาเล่นตอนไลฟ์นี่เองนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประสิทธิภาพในการเล่นเนี่ยแปลกแน่นอนนะครับผม ฮึบฮึบ โอ้โห skill โอเคโอเคโอเคปล่อยต่อไปต่อไปต่อไปปล่อยต่อไป ชึบ ปับ ฮึบปับโอเค โอ้ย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 โอเคเข้าไปจึ๊บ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 มา เหมือนกับว่าเขาจะเอ้ย เป็นไงกด spell เพื่อโดยานะครับผมจึ๊บ กด ulti อ้าวไอ้เชี่ยเอ้ยโอ้โหกดพลาดทุกคนขออภัยนะครับผมชื่อปรับ โอเค โอ้ยโดนด้วยเหรอโดนด้วยเหรอ จึ๊บเอาเป็นไงลาดเขานะครับผม <laughs> เป็นการต่อ combo ที่เขาสร้างอ้าว
Vines are not on
โอ้โหโดนยึดอะไรวะ
I don't want
มา ฮึบ เข้าไปด้วยความไวแสงนะครับผมโอเค กดไป
endless sleep.
โดนทุกคนนะครับผมบอกเลย
No problem.
ฮึบ ผมเล่นอะไรของผมเนี่ย เหมือนไม่ได้เล่นอาทิตย์หนึ่งแล้วมันจะมีขนค่อนข้างเยอะนะ ฮึบ โอ้ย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  โอเคออก ชึบชึบ อ่าฮะโอเคได้วงไปที่เรียบร้อยนะผมเขาออกให้นะฮะ โอเค โอ้ยโอ้โอ้ยเนาะ โอเค เห็นไหมเมื่อกี้โดนสับซะโคตรแรงเลยอ้อย อ้อยตายดีกว่า ฝั่งผมมันไม่มี damage เลยวะทุกคน
I almost.
เออชึบคึบเข้ามาโอ้ยโอเคตาย ชึบไม่โดนโอเคถ่ายไปถ่ายไปถ่ายไป โอเค ชึบออกออกออกเอานกออกนะครับผม โอเคถ่ายไปถ่ายไป ให้เละมันหมดหายตัวนะฮะแล้วคนฝั่งกูหายไปได้ ชึบกระแทกออก กระแทกออก โอเค อ่าฮะอ่าฮะฮึบฮึบเฮ้ยเพื่อนเข้าวงนะครับโอเค ตายนะครับผม ฝั่งเขาก็ เหมือนจะเสียดค่านิดหนึ่งนะฮะโอเคแล้วผมก็ spell ไปคือป่าวงเสียเรียบร้อยนะผมไม่เอ๋ย ชึบชึบ กดไป ไม่โดนใครเลยโอ้โหไม่เป็นไรนะผมเรากดเอา Nightmare ก็ได้นะฮะชึบ กดเอาตัวแดงพูดผิด
Bothersome.
ฮึบ skill ไป skill ไป skill ไป โอเค โอ้โห โอ้โหตาย3โอเคเรียบร้อยยัง3อยู่นะครับผม ดูดิประสิทธิภาพของอารีเราจะเป็นไง
I almost woke. No problem.
ฮึบ ปับ ปับ ฮึบ ฮึบโอ้ย ฮึบฮึบโอเคเรียบร้อยได้วง หรือยังเรียบร้อยได้วงเนอะผม โอเค ฮึบฮึบโดนอยู่ โอเคปล่อยตดไปปล่อยตดไปนะผมให้เล็บมันหายหอยตัวนะผมกด ulti ไปหนึ่งทีเพื่อยื้อนะฮะ แล้วก็กด skill ไปเฮ้ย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 โอเค ฮึบตบฮึบ โอ้ย ฮึบโอ้ย ฮึบโอ้ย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  โอ้โหไปทันนะ กด ulti โคตร
I don't want
เรียบร้อย
anything.
แพ้ไปนะผมสำหรับรอบแรกนะแต่ก็ได้เห็นนะครับผมว่าผมใช้ ulti ได้ค่อนข้างบ่อยนะครับผมแต่ใช้ได้ค่อนข้างแย่ <laughs> ไม่ได้เล่นนานเนอะผมวันนี้ถึงเราจะใช้ได้ค่อนข้างแย่นะครับผมแต่เราก็เป็น MVP ไปสำหรับรอบนี้นะครับผมทำเราไป 30,000เนาะค่าไป7นะครับ
Just need to
หมา
everyone, right?
รอบนี้ คนตึงอยู่ฝั่งเรานะครับผมเราจะเล่นประสิทธิภาพยังไงก็ไม่รู้นะผมหมาเปิดมาแล้วผมเราเป็นไบอาร์รอบแรกเราขึ้นไปข้างบนเลยนะฮะไม่ต้องกลัวนะผมเราค่อนข้างไวนะครับโอเคลงมาปึ๊บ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 แล้วก็ใช้ skill ได้อีกรอบหนึ่งทันที
There it is.
ปึ๊บปึ๊บ โอเคโอ้โห โอ้โหโอ้โหวงเอาเพื่อน ยิ้มโอเค ชึบ อ๋อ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  ปึ๊บชึบ กระแทกไปกระแทกไปเรียบร้อย โอ้ย ปึ๊บ
Here it is.
ปรับโอเค โอเคนะครับผมมียาไหมโอเคเพื่อนเรายาเราขอไม่เป็นไรละไม่ได้ไปละเราแยกไปแล้วนะครับผม
No problem.
ปล่อยตดไปนะครับผมปล่อยตดไป โอเค ชึบ เรดมาเมื่อกี้ดีนะมันไม่จ้องผมนะฮะฮึบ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 ก็ skill ไปหนึ่งทีตูม โอเคโดนดูดไป ฮึบ ปาบเขาตัวแดงมาเราตัวแดงสวนไปนะครับผม อ๋อ เข้าวงฮึบปาบ เป็นไง ฮึบโอเคโอเคกด skill โอเคกด skill ไปชึบ Nightmare ติด อ่าฮะ อ่าฮะ ฮึบปับออก กด skill ไปเรียบร้อยหนึ่งปับสองโอเค ลบตด ยังโอเคออกไป เรียบร้อย
I'm glad.
MVP ไปนะผมสำหรับรอบนี้นะฮะเอาเราไปแค่13,000นะผมทำมาเม็ดน้อยเพราะวันนี้เอ้ยไม่ใช่วันนี้ดิรอบนี้เกมจบไวนะผมฆ่าไป2นะครับเหมือนคลิปจะสั้นแต่ขออนุญาตก็ต้องตัดไว้เทียบเพียงเท่านี้นะผมเพราะว่า พูดเยอะเดี๋ยวคอมันจะแตกอีกนะฮะ <laughs> ขออนุญาตพูดน้อยคอยนานนะผมขออนุญาตพูดน้อยแล้วกันเนาะคลิปนี้นะผมก็เป็นไงกันบ้างสำหรับการเล่นไบอาร์ patch ใหม่นะฮะโดยรวมผมมองว่ามัน เล่นง่ายขึ้นนะคือเพราะว่า ulti มันใช้ได้บ่อยขึ้นนะผมทำให้มันติด Nightmare ได้บ่อยขึ้นนะฮะไม่ใช่ติด Nightmare ดิผมก็สับสนมากเลยนะผมมาติดตัวแดงจาก perk ทองได้บ่อยขึ้นนะผมทำให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเมื่อเราใช้ ulti ได้บ่อยเนาะ
When I was
แต่ก็นั่นแหละนะผมข้อเสียของมันก็คือประสิทธิภาพในการใช้เพื่อยื้อเนี่ยมันลดลงค่อนข้างเยอะนะครับคือเดิมทีแล้วผมชอบเล่นไบอาร์เพื่อยื้อนะผมแต่ก็นะเป็นการแลกเปลี่ยนที่ค่อนข้างเข้าเทียมนะผมมองว่าอย่างนี้นะสำหรับไบอาร์นะครับ การเสียการยื้อไปนะผมเสียประสิทธิภาพการยื้อไปแต่ก็เพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะผมใช้ได้บ่อยยิ่งขึ้นเนาะแล้วถ้าเราใส่ perk ทองอย่างผมด้วยก็จะตัวแดงได้บ่อยมากยิ่งขึ้นนะครับก็ใช้ได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคเนาะโอเคทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ